ครับพี่น้อง สวัสดีกับความผิดหวังของพวกไอ้เหี้ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจใช่ไหมครับว่าไอ้โจรตัวจริงก้าวตัวที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ตอนแรกเรานึกว่ามันหลบอยู่ข้างซอยที่ไหนได้ไอ้พวกนี้ล่ะไอ้พวกน้ำเน่าเขย่าความชั่วทั่วประเทศไทยไอ้จังไรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องทั้งหลายครับ เราทำงานมาเพื่อให้บ้านเมืองเราอยู่ได้ แต่พวกกรรมการเจ้าหน้าที่สำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันนั่งอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างความชิบหายให้กับคนไทยทั้งประเทศใช่ไหมครับ เขาบอกให้มาทำดีๆและยังสอนว่า เด็กเอ๋ยเด็กน้อยทำอะไรตามผู้ใหญ่จะไปทำตามผู้ใหญ่ได้จังไหมมันเก้าสิบสองมันยังจังไรอยู่บ้านสีเสาโคราชเอาไว้เผาศพใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น เมืองไทยเรา กฎหมายไม่มีความยุติธรรม เพราะฉะนั้นพวกเราต้องไม่ทิ้งกันใช่ไหมพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศ การทำงานของแต่ละกลุ่มนั้นพี่น้องครับ เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะกดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชนผู้ที่รักประชาธิปไตยหากมีการเลือก ตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่มีนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งพี่น้องครับ สามารถตรวจสอบได้ไม่เหมือนพวกนักยึดอำนาจไอ้อมาตย์และศักดินาเขาเรียกว่าแก๊งคนเลวทั้งนั้นพี่น้องเราต้องทำลายให้มันสูญพันธุ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ประเทศไทยนั้นพี่น้องครับ เขาไม่ต้องการให้พี่น้อง ชาวรากหญ้าส่วนใหญ่นั้น ได้มีโอกาส หากพี่น้องยิ่งเดือดร้อนเท่าไหร่เขาก็รีดไถง่ายเขาก็กดขี่ข่มเหงได้ง่ายเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเราจะล่มสลายแค่ไหนพวกอามาตย์พวกศักดินาพวกบ้าอำนาจมันได้ข่มเหงเรามันดีใจใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราจะต้องโห่ขับไล่ไอ้แก๊งจังไรของเมืองโห่ไล่มันมากๆพี่น้องให้มันตกระกำลำบากให้มันตายวันตายคืนครับ สังคมเขาให้เราอยู่ร่วมกันแบ่งปันพื้นที่กันครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่พวกเป็นทาสอามาตย์และศักดินาบ้าอำนาจมันแอบเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนทางตรงและทางอ้อมพี่น้องครับ ทางอ้อมก็คือมีการกักตุนสินค้าเพราะกลุ่มของพวกมันอยู่ในกลุ่มพ่อค้าที่ขายสินค้าเกี่ยวกับพี่น้องทั้งหลายจะต้องกินประจำวัน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักและเคารพครับ เรารักประเทศไทยเราต้องรักประชาธิปไตยและต้องส่งเสริมคนตระกูลชินวัตรใช่ไหมครับ เพราะในเมืองไทยเท่าที่ดูมานั้นนายกรัฐมนตรีอดีตที่ผ่านไปนะ ไม่ว่าจะกี่สิบคนแล้วพี่น้อง แต่เราดูแล้วว่า ตระกูลชินวัตรนั้นเขาให้โอกาสพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ไม่เหมือนไอ้ตระกูลพรรคแมลงสาบมันเป็นรัฐบาลทีไรมันลากทหารมาปฏิวัติทุกครั้งเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันคือลูกน้องอามาตย์ชาติชั่วอยู่เบื้องหลังครับ การตัดสินของสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพี่น้องลองคิดดูสิครับว่า อ่านคำวินิจฉัยอ่านไปอ่านมาบอกขอกินน้ำก่อนเอ้าอะไรวะอายุขนาดนี้ไม่ได้เคยเจอน้ำหรือยังไงพี่น้องครับเขาถูกใบสั่งให้มาดำเนินงานเอาทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ เพิ่งไปให้ปากคำและการสอบสวนเพิ่มเติมวันที่เจ็ดพี่น้อง แต่ทำไมพิมพ์เขียววันที่แปดมันพิมพ์ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ้างนู่นอ้างนี่ธรรมดานะพี่น้องครับสอบสวนกระดาษ เอ สี่ ทั้งหมดห้าแผ่นนั้นไปวินิจฉัยได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันทำตามเจ้านายมันสั่ง พ่อแม่มันสอนมาว่าถ้าโกงได้กินได้ทำตามเจ้านายมันเลวไหมครับพี่น้อง และละครโรงใหญ่ก็ออกมาเคลื่อนไหวกันตลอดเวลาใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายครับ นี่ละ การเวลาพิสูจน์มาแต่ขี้ข้ามันรับใช้อามาตย์คราวนี้ออกหน้าออกตาใช่ไหมครับ สำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเราต้องพูดแบบสุภาพที่สุด มันหมาขี้เลื้อนรับใช้อามาตย์ใช่หรือเปล่า พี่น้องทั้งหลายครับโอกาสเป็นของพวกเราแล้วครับว่า เขาบีบคั้น เขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยจนไม่มีอะไรเหลือแล้วครับพี่น้อง การที่พวกเราไปลงคะแนนเลือกตั้ง เขาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะประกาศรับรองได้ว่าเลือกตั้งวันเดียวกันไม่ได้พี่น้องลองสังเกตดูครับ แต่ทำไมสวกลับเลือกกันได้มาเพราะฉะนั้นแสดงว่าเบื้องหลังจะต้องมีการวางแผนนายกรัฐมนตรีมเจ็ดพวกเราไม่เอาใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นครับพี่น้อง กลุ่มนายทุนและกลุ่มขุนศึกทั้งหลายนั้น ต้องการเข้ามาควบคุม สถานภาพทางการเมืองไว้ให้เบ็ดเสร็จ และจะได้ออกกฎระเบียบทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พี่น้องทั้งหลายไม่มีโอกาสลืนตาอ้าปากเพราะอะไรพี่น้องครับ ขุมกำลังอย่างที่ผ่านพ้นมาพี่น้องทุกคนก็เห็นแล้วว่า สายสัมพันธ์ของไม่ฆ่าน้องไม่ป้องนายไม่ขายเพื่อนคนเสื้อครับลูกชายก็เข้ามาคุมอำนาจในกรุงเทพพวกเราอีกแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ พรุ่งนี้ เราต้องมาร่วมมือและร่วมใจกัน เพื่อแลนลี่และขับไล่ประกาศว่าเราไม่ต้องการเราไม่ยอมรับคำตัดสินของสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันตัดสินแบบสุกเอาเผาไปกิน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สังคมนี้เขาไม่ต้องการให้คนยากคนจนมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้เลยครับ เขาต้องการให้คนอย่างกลุ่มพวกเขานั้น ได้กลับมากดขี่ข่มเหงพี่น้อง ไม่ให้มีโอกาสขยับและเลื่อนไปไหนได้เลยเพราะฉะนั้น กรณีที่กองทุนทุกกองทุนที่ได้เกิดขึ้นมาในยุคท่านอดีต นายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ มันบอกว่าประชานิยมไม่ดีแต่สุดท้ายไอ้พวกอปีจังไรก็ใช้นโยบายของพระท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรพี่น้องครับปากว่าตาขยิบและมันทำเฮียอะไรไม่เป็นเรียนลอกเรียนก๊อปปี้เขาทั้งนั้นไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันเลวทั้งพรรคทั้งหัวหน้าพรรคตัวจริงมันอยู่แถวไหนครับพี่น้อง ตัวจริงมันก็ต้องไอ้ผมขาวเก้าสิบกว่าใช่ไหมตัวจริงของพรรคประชาธิปัตย์ยืนหยัดอยู่ข้างหลังคือใครอีเปรมวิกาใช่ไหม ขอให้พี่น้องทั้งหลายครับ จงมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคในครั้งนี้ เป็นครั้งที่พวกเราจะได้เปิดเผยว่า เบื้องหลัง ที่นายอภิสิทธิ์ ออกมา จะไปถนอมน้ำใจคนนู้นคนนี้จะขอออมชอมกันสุดท้ายพี่น้องครับ พวกนี้มันเขาเรียกว่าศรีธนญชัยที่ทั้งแก๊งมาไอ้นั่นว่าอย่างนี้ไอ้นี่ว่าอย่างนั้นมันโกหกทั้งพรรคใช่ไหมครับ ขอให้พี่น้อง ได้มุ่งมั่นและฝ่าฟัน นาทีนี้ พี่น้องทั้งหลายครับ สังเกตดูว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างแสดงว่าประชาชนไม่ยอมรับเงื่อนไขของศักดินาอามาตย์ชาติชั่วและพรรคประชาธิปัตย์แก๊งจังไรนี้อย่างแน่นอนเลือกตั้งคราวหน้าไอ้บ้าประชาธิปัตย์ไม่ถึงห้าสิบคนครับ เพราะว่าเขาโกงเขากินทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เขาก็บอกว่าเขาไม่โกงไม่กินพี่น้องครับ โครงการ ที่เราต้องไปทุบตะหม้อทิ้งแถวดอนเมืองนั้น ถูกปรับไป เก้าพัน ล้าน และงบประมาณก็สูญไป สองหมื่น กว่าล้าน พี่น้องครับปปช.หรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแสดงว่าปากมันอมสากกระเบืออยู่ใช่ไหมครับที่พวกมันมันไม่เคยพูดอะไรเลย และยิ่งสงสัยอะไรไหมครับพี่น้อง กรณีที่นายกรัฐมนตรี ถูกลิดรอนสิทธิทุกอย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่า ประเทศไทยไม่ต้อนรับคนดีที่จะพัฒนาให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีอย่างตระกูลชินวัตรใช่ไหมครับ คนไม่มีปัญญานั้น จะเรียนระบบการอิจฉามาตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตดูพี่น้องพวกนี้ เขายกทีมไปทั้งนั้นเลย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไม่รู้อีกคนหนึ่งบอกว่าต้องฟังเสียงคนส่วนน้อย และทำไมคนส่วนน้อยไม่ไปอยู่สามจังหวัดภาคใต้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปซะไอ้สุเทพยกพวกไปด้วยเอาไอ้เตี้ยหมาตื่นไปด้วย การดำเนินงานนั้นพี่น้องทุกวันนี้เห็นใช่ไหมครับว่า พวกที่เข้ามาสู่ในองค์กรหรือมาสู่อำนาจในการบริหารจัดการนั้น มีเจตนาอยู่อย่างเดียวพี่น้อง นั่งอมตากระเบือต้องการตำแหน่งเพื่อไปช่วงชิงผลประโยชน์กับพวกอำมาตย์ศักดินาเขาเรียกว่าไปรอรับเศษเนื้อที่กระเด็นออกมานอกเขียง แล้วมากดขี่ข่มเหงพี่น้องชาวไทยจนไม่มีโอกาสจะประกอบอาชีพอะไรมันผูกขาดไปหมดใช่ไหมครับ วันและเวลายิ่งนานไปพี่น้องครับ คนเหล่านี้ เราก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมว่ามันจะเลวร้ายเหมือนยุคนี้ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ มันโกงกินจนมันถอยไม่ได้อีกแล้วเพราะมันโกงอย่างเดียวใช่ไหม พี่น้องลองคิดดูสิครับว่าปปช หรือสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กรณีที่เขาอ่านคำวินิจฉัยว่า คณะรัฐมนตรีที่เข้าไปร่วมประชุมกับนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องมีความผิดส่วนตัวมาด้วย มันพูดอย่างนี้มันไม่อายหมาเลยพี่น้องที่ไอ้บุญทรงโกงเงินให้ลูกมันไปเรียนต่างประเทศสิบแปดเดือน แปดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทและไอ้ชาติหมาเก้าตัวที่อยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันก็ชั่วด้วยกันใช่ไหม ทำไมไม่เอามาตัดสินแบบเดียวกันบ้างล่ะครับ ไอ้คนที่ตัดสินไปโกงมาเองพี่น้อง โจรนี่มันก็ต้องปล้นอย่างเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้บุญทรงมันโกงงบภาษีของพี่น้องประชาชนไปไม่เห็นมีใครทำอะไรมันได้มันรวมหัวกันมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกฎหมายประเทศไทยทำอะไรพวกแก๊งโจรจังไรไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วมีศาลไว้ทำไมพี่น้อง มีศาลเอาไว้ตัดสินอะไร ช่วยตอบหน่อยที่ว่าโกงกินกันไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ในสำนักงานตุลาการนั่นเองทำไมไม่ตรวจสอบกันเองดูบ้าง ทำไมไม่คิดดูบ้างว่าไอ้บุญทรงมันโกงเงินให้ลูกและมันยังนั่งอยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ยังไงแสดงว่ามันเหี้ยทั้งหมด ปกปิดความผิดด้วยกันหมดเลยครับ ขนาดไอ้ก้านรงค์ไอ้หัวเถิกนะก่อนที่มันจะเกษียณไปนะพี่น้อง มันยังบอกว่า บุญทรงกุลบุภานั้นไม่ผิด นี่มันโกงภาษีของพวกเรากินงบประมาณอย่างหน้าด้านๆและมันไม่ผิดและพ่อแม่มันก็คงไม่ผิดใช่ไหมครับ ขอฝ่าฟันต่อไปเพื่อให้ได้ประชาธิปไตยให้พี่น้องชาวไทยทุกคน เอาไว้ให้ลูกหลานต่อสู้กับพวกไม่มีเหตุไม่มีผล พี่น้องครับ เพื่อลูกหลานของคนไทยในวันข้างหน้าพวกนี้เราออกมาร่วมมือและร่วมใจกัน ประกาศศักดิ์ศรีให้รู้ว่า พวกเราไม่เอาอำนาจตุลาการบ้าบ้าอย่างนี้ตัดสินใช้ไม่ได้ ของไม่ดีนั่นเอามาให้เราของเน่าๆเหม็นๆเรารับไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดดูสิครับประวัติของแต่ละคนเช่นนายจรัญ ภักดีธนากุลนั้น เมียเขาก็ไปซื้อที่ดินก็มีปัญหา สั่งจ่ายเช็คสองล้านแปดแสนก็ไม่จ่ายเขาเพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจทำผิดไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่น้องเขาชอบคนเร็วๆมาทำหน้าที่ปกครองอย่างนี้เหรอ เพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง หากเรายอมไม่ได้พี่น้องทั้งหลายนาทีนี้และเป็นโอกาสของพวกเราจะต้องขับไล่และให้มันไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไอ้เก้าตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หาคนดีๆไม่ได้ก็ยุบมันไปซะเลยองค์กรอิสระดีไหมครับพี่น้องทั้งหลายครับ เมื่อหาคนเลวๆหาได้ง่าย ก็หามันไว้ให้เต็มบ้านเต็มเมืองให้มันปล้นกันไปแต่เรารักประชาธิปไตยเราไม่ต้องการแก๊งจังไรปล้นประชาธิปไตยจากพี่น้องเราทุกคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นักลงทุนและนายทุนแต่ละคนนั้น ไม่เคยมีความเป็นธรรม และไม่มีความเที่ยงธรรม ประเทศไทยเรานั้นมีทรัพยากรเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่มันมีคน ละโมบโลภมาก รังแกพี่น้องประชาชน พี่น้องลองคิดดูสิครับ องค์กรอิสระปปชนั้นปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ตั้งแต่เขาได้เข้ามารับหน้าที่กันนั้นเขาเคยมีผลงานให้กับพี่น้องชาวไทยได้รับรู้มากไหมครับว่าปปชมากินภาษีของเรามันนั่งทำอะไรกันอยู่ตบมือไล่โคตรพ่อโคตรแม่มันให้หมดทุกองค์กร เพราะฉะนั้นพี่น้อง วันเวลาที่มันผ่านไปนั้น เราเสียดายและเสียดายโอกาส ที่อุตสาหกรรมใหญ่ๆ ได้ดำเนินการ จัดการ ผลิตสินค้าในประเทศไทยเราเขาได้ย้ายออกจากประเทศไทยเราส่วนใหญ่แล้วเพราะใครครับพี่น้อง เพราะกลุ่มอำมาตย์ต้องการปิดประเทศเพื่อจะโกงกินทรัพยากรประเทศไทยเหล่านั้นพี่น้องทั้งหลายก็ย่อมรู้ดีว่าใครมันเป็นคนกลุ่มบังเหียนอยู่เบื้องหลังส่วนใหญ่ก็ตระกูลของพวกอำมาตย์ทั้งนั้นใช่ไหมครับ ขอให้พวกเรานะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจกันในครั้งนี้เพื่อลูกหลานของเราในวันข้างหน้า และเพื่อโอกาสในครั้งนี้เราเชื่อมั่นได้ว่าพี่น้องทั้งหลายครับสส ไม่ว่าจะเป็นพรรคที่ร่วมรัฐบาลนั้น ขณะนี้ผมคิดว่า ถ้าตาไม่สว่างก็ให้ไปผูกคอตายกันดีไหมครับเขาปล้นประชาธิปไตยจากพวกท่านไปแล้วพวกท่านยังนั่งเป็นโรคเออกันอยู่สสทั้งหลายทำไมไม่ขนมวลชนมาต่อสู้ร่วมกับกปป.พวกเรา เพราะฉะนั้น ถ้าหากการเป็นสส ไม่ต้องการประชาชน ไม่ต้องการประชาธิปไตย ถ้าหากพี่น้องหันหลังให้ตำแหน่งของสสจะก้าวไปสู่สภาจะต้องเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ยังมีบัตรคิวที่จะต้องรอคิวกันต่อไปเพราะฉะนั้นผมโชคชัยขอร้องเพลงหนึ่งเพลงเพื่อให้พี่น้องผ่อนคลายอารมณ์ครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องแรลลี่พรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ